สวัสดีครับวันนี้พามาดูงานปักเสื้อของร้านเราอีกนะครับสำหรับวันนี้เป็นงานปักเสื้อของ กระทรวงศึกษาธิการนะครับโดยปักโลโก้สพฐที่หน้าอกด้านซ้ายนะครับโดยงานนี้ลูกค้าสั่งปักโลโก้ที่หน้าอกด้านซ้ายตามที่ลูกค้าสั่งนะครับโดยลูกค้าเลือกเป็นเสื้อสีชมพูพิมพ์ลายศูนย์สามนะครับลายใหม่ สวยนะครับสวยงามมากเลยนะครับ นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่เป็นคณะครูอาจารย์ก็สามารถสั่งกับเราได้นะครับโดยสามารถเพิ่มชื่อโรงเรียนตรงใต้โลโก้หรือว่าเป็นโลโก้ของโรงเรียน จะเป็นปักด้านหน้าหรือว่าจะเป็นสกรีนด้านหน้าหรือด้านหลังทางร้านก็สามารถทำให้ได้นะครับทางร้านรับงานปักงานสกรีนงานสั่งตัดเสื้อเสื้อกีฬาเสื้อ หน่วยงานต่างๆนะครับสามารถสั่งกับเราได้รับรองราคาไม่แพงแน่นอนครับ